แก่แล้วภาวนายากนะจะนั่งสมาธิก็ปวดหลังเดินจงกรมก็เมื่อยขาอะไรก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะไหวอะ เนี่ยค่อยๆฝึกทุกวันทุกวันนะ แล้วเราก็จะก้าวไปในเส้นทางนี้แบบราบรื่น ไม่สะดุดหกล้มซะก่อน นะหลายคนนะก็ เดินเดินไปนะก็พลัดตกข้างทาง คนจำนวนมากนะเดินแล้วพลัดตกข้างทางไปน่าสงสาร อยากดีนะแต่ใจมันไม่ถึง อยากดีแต่ว่ามันรักสุขรักสบาย หลงโลกอะไรเงี้ย ถูกโลกดึงดูดไปนะน่าสงสาร โลกมันดูดไปนะก็นึกว่ามีความสุขมีความสนุกสนานอะไรเงี้ย เดี๋ยวนึงก็ไม่ได้เรื่องแล้ว อย่างยังหนุ่มยังสาวเงี้ยบอกโอ้ เอาไว้แก่แล้วค่อยภาวนาแก่แล้วภาวนายากนะ จะนั่งสมาธิก็ปวดหลังเดินจงกรมก็เมื่อยขาอะไรก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะไหวอะ ตอนหนุ่มสาวก็โดนโลกมันลากออกไป วันๆก็เล่นแต่เรื่องสนุก นะเพลิดเพลินโน่นนี่ไป พอถึงเวลาแก่แล้วคิดจะปฏิบัติไม่ได้กินหรอกนะ จิตใจมันโดนกิเลสย้อมไปซะนานแล้วสกปรกมากอะคล้ายๆคราบสกปรกซึมลึก นะกว่าจะซักให้สะอาดเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลย เพราะงั้นฝึกตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวเนี่ยดีที่สุดนะ คราบสกปรกยังไม่มาก